มีคอมเมนต์หนึ่งเขาอยากให้ทำเกี่ยวกับการหาอุปกรณ์ให้เข้ากับนักกอล์ฟมือใหม่หรือนักกอล์ฟ beginner
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลย
คนเลือกอุปกรณ์ที่ยากเกินไปมาสวยเลย blade มาเลยก็มีมือใหม่ บางทีผู้หญิงก็ไปตีไม้ผู้ชายก็มี
เดี๋ยวเราจะลองมาทำเป็นนักกอล์ฟมือใหม่ดูบ้าง
ได้
เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมือซ้ายเนี่ยมาลองหาดูว่าเฮ้ยถ้าเหล็กที่มันเหมาะสมกับสวิงมือซ้ายผมเนี่ย beginner จริงๆเลย
ใช่
มันเป็นแบบไหนแล้วมันจะส่งผลอะไรได้บ้างวันนี้เป็น rookie แน่นอน
เป็น beginner ไปลองกันดู
ได้ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลูกแรกก็หลังลูกเลยครับ
โอเค ลูกนี้ carry 90 กว่าหลาครับ
ก็
<laughs> เฮ้ยวงโอเคนะ
นี่ แต่นี่ part in นะครับ
path in ถือว่าใช้ได้ ไม่เฉือนครับ
อันนี้ชัดเลยครับ
ลอยเลย
ไม่โดนสุด
<laughs> ยังไป
ๆยังไป
150 กว่า
เนี่ยดูดิโดนตรงไหนหลุดไม้เลย
โดน ไป <laughs> เฮ้ย อันนี้คือเหล็กช่วยได้จริง
อันนี้เหล็กช่วยจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโปชุงครับ
สวัสดีครับผมโปรแท็บครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tour Performance Golf ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ
ครับผมก็วันนี้มีโจทย์มาใหม่อีกแล้วครับโปรชุงมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาอยากให้ทำเกี่ยวกับการหาอุปกรณ์ให้เข้ากับนักกอล์ฟมือใหม่หรือนักกอล์ฟ beginner
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลย
อะไรเหมาะควรจะฟิตตั้งแต่เริ่มไหม หรือว่าซื้อเลย
หรือว่าใช้ไม้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยใช้ไม้มรดกมาก่อน นะครับต้องถามในมุม coaching ดีกว่าอย่างพี่ชุ้งเจอนักเรียนมาเยอะ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วบางคนก็เจอที่แมชบางคนก็ไม่เจอที่แมชบางคนเลือกอุปกรณ์ที่ยากเกินไปมาสวยเลย blade มาเลยก็มีมือใหม่ บางทีผู้หญิงก็ไปตีไม้ผู้ชายก็มี บางทีเอาไม้ของคุณพ่อมาก็เบาขึ้นจริง แต่ว่าอาจจะยังไม่เบามากเท่าไหร่ นะครับ ก็จะเจอแบบนี้ซะเยอะ
เวลามันไม่ match มันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่ชุ้งสมมติในมุมแบบการทำสวิงอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ control อย่างแรกเลยคือ control structure ได้ยากนะครับ ข้างบนไม่ว่าจะ top swing การไม้ตกลงมาเยอะข้อมือใช้เยอะเหวี่ยงแขน
คืออยากขึ้นให้บางทีเราอยากทำให้มันอยู่ในมุมนี้แต่ทำไม่ได้เพราะไม้มันหนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับหัวก็จะตกไปตอนจบก็เหวี่ยงแขนตีอะไรเงี้ยครับที่เจอ
อันนี้อีกเรื่องนึงถ้าให้ผมเดาน่าจะเจอก็คือบางทีทำ speed ได้ไม่เต็มที่
ใช่
อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับในเมื่อมันเป็นโจทย์นักกอล์ฟ
ใช่ด้วยนะครับ
major มือใหม่
เดี๋ยวดูว่าจะทดสอบยังไง
วันนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาทำเป็นนักกอล์ฟมือใหม่ดูบ้าง
ได้
ซึ่งเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่นี้เอง
ได้จัดไป
ก็คือเดี๋ยววันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลย อันนี้คือเหล็กมือซ้าย นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองพูดตรงๆเคยตีมานิดนึงแล้วกันแต่เรียกว่าน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมือซ้ายเนี่ยมาลองหาดูว่าเฮ้ยถ้าเหล็กที่มันเหมาะสมกับสวิงมือซ้ายผมเนี่ย
ครับ
beginner จริงๆเลย
ใช่
มันเป็นแบบไหนแล้วมันจะส่งผลอะไรได้บ้างนะครับ
ก็เหมือนเราเริ่มใหม่ โอเคครับ โปรแท็บครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ rookie แท็บก่อนแล้วกัน
วันนี้เป็น rookie แน่นอน
เป็น beginner ไปลองกันดู
ได้ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โอเค
พร้อม
จัดไป
สลับที่กันเรียบร้อยครับโปรแท็บเอ้ยไม่ใช่ลูกี้แท็บครับเดี๋ยวพร้อมไหมครับ
ลูกี้วันนี้เป็นลูกี้ พร้อมครับวันนี้เราก็มโนเอาเองแล้วกันนะครับเหมือนผมเป็นนักกอล์ฟ
ครับ
major เนี่ยอันนี้คือเหล็กที่ สมมุติผมเพิ่งเริ่มหัดเล่นแล้วหูสวย
สวย
สวยเลยเหล็กของติงนะครับเป็นบูปินใบเล็กสวยเลย
เต็ดเลยอย่างยาก
ก้านโมดัส 120S
ก็ถือว่าหนักอยู่
คืออันนี้ไม่รู้เลยว่าไม่เคยตีกอล์ฟมาก่อนอุ้ยแต่ใบเนี้ย
สวยดี
สวย สวยนะครับอยากตี เรามาลองดูหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
วอร์มยังครับ
นิดนึงละ
โอเค
<laughs> นิดเดียวจริงๆ
ถ้าไม่วอร์มนี่ไม่น่าไหวแต่ว่าหลังๆนี้ได้ซ้อมบ้างไหมมือซ้าย
ไม่น่าไหว ไม่เลย
โอเค
มืออย่าว่าแต่มือซ้ายเลยครับ
มือขวาก็ไม่ได้ตี
มือขวาก็ยังไม่ได้ซ้อม
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มา
โอเค
เริ่มการทดสอบลูกแรก ตามสบายตามวงเลยเหมือนอยู่บ้าน
ลูกแรกก็หลังลูกเลยครับ
โอเคลูกนี้ carry 90 กว่าหลาครับ
ก็
<laughs> เฮ้ยวงโอเคนะ
นี่ แต่นี่ part in นะครับ
path in ถือว่าใช้ได้ไม่เฉือนครับ
แต่เหล็กโซสั้นๆขนาดนี้หลังลูกนิดนึงก็อย่างที่เห็นเลย ไม่ไปเลย
หายเลยระยะ carry 97 โดนดีครับลูกนี้ดีขึ้น
รู้สึกเลยนะครับว่ามัน หนักและตียาก
carry 125 ไกลขึ้นหน่อยจากเมื่อกี้เพราะว่าเสียงดีขึ้นครับ
โอเค ขออีกสักนิดนึง ลูกนี้โดนดีครับ
โอ้โหจบวงค้าง balance ดีครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ออนเลยนะ
150 กว่า คราวนี้คือความสม่ำเสมอของ contact เนี่ย จะทำให้ยากมากสำหรับ beginner ใหม่ๆเพราะว่า skill ความแม่นอาจจะยังสู้โปรไม่ได้นะครับ amateur ทั้งหลายด้วยนะครับ
ครับ
อย่างลูกเมื่อกี้โดนดีนี่เชียเลย carry 150 เลย
ก็ อันนี้อาจจะเห็นข้อดีในเหล็กพวกนี้หน่อย backspin อาจจะเยอะตกกรีนอาจจะช่วยให้หยุดเร็วแต่มันก็แบบ
ครับ
<laughs> กว่าจะโดนอย่างนี้มันน่าจะยากหน่อย
นานๆจะโดนที อีกสักลูกหนึ่ง พอเข้ามือแล้ว เริ่มได้แล้วครับ
เริ่มได้แล้วฮะ
2 ลูกหลังนี่เยี่ยมมากถือว่าเสียงดีโดนอาจจะยังไม่ได้เต็มมาก
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าพอไปได้
พอไปได้แต่อย่างที่เห็นเลยพอมันไม่โดนทีเนี่ย <laughs> ดูรูปทางขวาดูทางขวาได้เลยครับ
<laughs>
มันหายทีน่าจะมี 50-60 หลาเนาะ
ใช่
นะครับแต่ถามว่าถ้าโดนดีอ่ะก็โอเคอยู่ยังออนอยู่
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปหาเหล็กที่มันน่าจะตีง่ายกว่านี้ดูหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเหล็กต่อไป
ได้ครับ
กันดูครับ เรามาทดลองเหล็กที่2กันนะครับตอนนี้ rookie แท็บพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เราใช้อะไรบ้างครับ
อันนี้ผมก็ลองเป็นเหล็กกลุ่มที่ง่ายขึ้นหน่อย อันนี้คือ เหมือนกึ่งเป็น Player Club หน่อยนะครับอันนี้คือ Titleist T200
ครับ
แต่เมื่อกี้ก้านแรกที่ผมลองผมรู้สึกหนักไป อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวก่อน
สำหรับมือซ้าย
สำหรับมือซ้ายนะ ผมเลยลองก้านที่เบาลงอันนี้เป็นก้าน
ครับ
AMC 880 แล้วก็ลอง flex ที่นุ่มลงมาอีกนิดนึงก็เป็น flex R ด้วย
ครับ
นะครับตัวนี้ก้านตัวนี้จะอยู่ประมาณ105 กรัม นะครับ
คือช่วยทั้งหัวทั้งก้านอีกนิดนึงเบาขึ้นหน่อยแล้วก็หัวใหญ่ขึ้นหน่อย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับเป็น cavity นิดนึง
นะครับ ก็ถ้าตามหลักสมมุติถ้าเทียบกับ ตอนที่เราตีบูปินครั้งแรกเวลาผมตีพลาดมันหายเยอะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ก็อยากจะเห็นดูว่าพลาดมันเกิดอะไรขึ้นด้วย
ได้
ถ้าเป็นไปได้
เดี๋ยวลองดู
<laughs> ซึ่งยังไม่รู้จะสั่งได้ <laughs> นะครับ
<laughs> เดี๋ยวทดสอบกันดูนะครับ
โอเคจัดไปครับ
มา พร้อมครับ
พร้อมครับ
ลูกแรก
ลูกแรกที200ครับ
ที่200
ดูซิว่าจะเป็นยังไง อันนี้ เหมือนจะคอนะครับ
เสียงดีนะ
เหมือนเก
เสียงดีแต่อาจืจะคอนิดๆ
อบน่าจะเกือบเจ๊ง แต่รู้สึกได้อย่างแรกเลยก็คือมันเบานะครับ
เบาขึ้น
รู้สึก มันออกแรงได้สบายขึ้นหน่อย
เหวี่ยงง่าย
แล้วเหล็กก็ใบจดดูแล้วเริ่มมีความมั่นใจขึ้นหน่อย
โอ้โห อันนี้แหละเต็มเต็ม
หัวนี้แบบ เบามากสบายมาก
carry 160มือซ้ายอันนี้เริ่ม ใกล้จะกลับเข้ามาเป็นโปรแล้ว <laughs> แล้ว
เกือบละเกือบละ
flight บอลดีด้วย
สูงด้วย
ลอยดี
<laughs>
จาก rookie ครับผ่านไป3ลูกเริ่ม turn pro ได้แล้วครับ
ลูกนี้หลังลูกเหมือนกันนะครับ
โดนไม่เต็มแต่ระยะยังโอเค
ถือว่า ถ้าเทียบกับ บูปินตัวแรก อันนี้รู้สึกง่ายกว่าเยอะจริง
ง่ายกว่า
ง่ายกว่านะครับ
ดูจากทรงแล้วนะครับ
โอเคขออีก2ลูกครับ
ได้ครับ On แน่นอนถ้าโดนอย่างนี้ถ้าไม่มีน้ำหน้านะ
ถ้าไม่มีน้ำหน้า on แน่นอน
หรือไม่ก็บังเกอร์ออกรอบได้เลยถ้าโดนอย่างนี้นะครับ
ครับ
อีกสักทีหนึ่ง
อ่ะลูกสุดท้าย อันนี้ไม่โดนอีกแล้ว แต่เนี้ยอันนี้โดนคล้ายๆบูปินลูกแรกที่ตีเลยครับอันนี้คล้ายมาก
แต่ 140กว่าหลา
ไม่ขึ้น ใช่ โดนแบบรู้สึกได้เลยว่าไปทางไฮโทเลย
ครับ
แต่ระยะเนี่ย ยังดีกว่าชัดเจน อันนี้ก็ยังถือว่า ยังไม่ใช่ง่ายที่สุด นะครับเดี๋ยวเราไปลองตัวง่ายสุดดูบ้าง
ง่ายสุดๆเดี๋ยวเราลองดู
เอาแบบ beginner จริงๆเลย
ได้
อย่างที่ เขาเรียกกันก็คือ Game Improvement Club เลย
ตีง่าย
นะครับ
ช่วยด้วย
ไปผมไปหยิบก่อน
ได้ครับ ไม้สุดท้ายครับโปรแท็บเราจะเป็นอะไรดีครับ
ก็เมื่อกี้เราลอง Tour Iron Player Iron ละ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น Game Improvement อันนี้ที่ผมเลือกมาเป็น JPX 923 Hot Metal นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย sole ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ก็คือ forgiving สูงมาก
ครับ
ถ้าเราตีหลังลูกอะไรอย่างนี้นะครับ บวกกับใบค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีทันสเตนช่วยในเรื่องเพิ่ม MOI ของไม้นะครับ
feeling ก็จะเด้งๆหน่อย
feeling เด้งๆ ช่วยหน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนก้านผมก็อยากลองเบาลงอีก อันนี้ลองเหลือ 95 ดูนะครับ
ดู
อันนี้คือ Neo 950 นะครับ
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวพร้อมครับ
พร้อม ไปหลังจากได้ตีมาหลายลูกแล้วอันนี้อาจจะเป็นก้านที่ใช่
อาจจะ
สำหรับ rookie มือใหม่
อันนี้ชัดเลยครับ
ลอยเลย
ไม่โดนสุด
ยังไป
ๆ ยังไป
150 กว่า
เนี่ยดูดิ โดนตรงไหนหลุดไม้เลย
โดน ไป เฮ้ยอันนี้คือเหล็กช่วยได้จริง
อันนี้เหล็กช่วยจริงครับ อันนี้คือแบบ <laughs> อย่างที่เห็นเลย
เทียบกับอันแรกบูปินเนี่ยโดนใกล้ๆกันเลยแต่บูปินไป90
ไป 100หลา
หลานะครับ
โอเค
เสียงดีครับ
อันนี้ตีง่ายมากเลยครับ
เฮ้ย
คือง่ายจริง
โอ้โห carry 107
เฮ้ย
108โอ้โหอันนี้เต็ม
สงสัย เดี๋ยวภารกิจใหม่ผมต้องไป turn pro มือซ้ายแล้ว
เดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวพี่ลองด้วย
โดนไม่ดีอีกแล้ว แต่ก็ยังไปจริงนะครับ
แต่เหมือนวงเริ่มเข้าแล้วนะมันเริ่มโดน
โอเค
โอเคขึ้นขออีกสัก 2ลูกดู
ก็ ผมนี่ตีมือซ้ายโดนปลายไม้อย่างเดียวเลย
อันนี้เดี๋ยวต้อง
<laughs> ไม่โดนกลางสักทีเลย
ไปฟิตตัวเองว่าลายมันอาจจะไม่ได้หรือเปล่า
อาจจะใช่เดี๋ยวอาจจะต้องไปซ้อมกับ TPA หน่อยดีกว่านะครับ Tour Performance Golf Academy เนี่ย
<laughs> ขายของนิดนึงครับแต่ว่าผมไม่ว่างนะครับเดี๋ยวส่งให้โปรท่านอื่นดูแล้วกัน
ลูกนี้เต็มครับ
<laughs>
อุ้ย
อย่างไกลเฮ้ยอันเนี้ยไกลกว่าเหล็ก7พี่แน่นอน
<laughs> อันนี้เต็มละ
187 กลางเดะ
อันนี้ตีง่ายมากครับ
อีกสักลูกไหมดูว่าฟุกหรือเปล่าลูกเมื่อกี้
ลองดูหน่อย ตีง่ายจริงครับ
ต่างกันชัดเจน แครี่107 สุดยอดครับโปร กลายเป็นโปรแล้วจบ
เข้ามาเป็น rookie เดินออกไปเกือบเป็นโปรได้ละ
ใช่เพราะว่า ห่างกันระยะเนี่ยเกือบ100หลากับลูกแรก
แต่อันเนี้ย คนละเรื่องจริงๆเลยครับต้องบอกว่า
feeling
คนละแบบกันเลย
ครับ
off center ช่วยจริงโดนกลาง ถามว่าเหล็กพวกนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ force เต็มเนี่ย feel เป็นไงจริงๆผมว่ามันก็นุ่มเหมือนกันนะ ส่วนหนึ่งอาจจะก้านช่วยด้วย
ครับ
นะครับพี่ชุงอยากจะลองบ้างไหมครับ
มาลองดูทีเดียวเลย
อันนี้ง่ายจริงอันนี้ง่ายจริง
ดูว่ามันง่ายหรือเปล่าเพราะจริงๆมือซ้ายเนี่ยผมออกรอบมาแล้วนะ18หลุม ทีเดียวเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง
ทีเดียวเลยเดี๋ยวผม add club ให้แป๊บ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเส้นเลย
ทีเดียวเลย เฮ้ย ง่ายจริงครับโปรวันนี้เยี่ยม
สุดยอดฮะ
ทีเดียวเลย
นี่โดนดีด้วยง่ายไหมครับ
มา ง่ายมากครับ แต่ว่า ไม่ได้ลองอันอื่นแต่อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไป
จบ
ดูผลสรุปหน่อย วันนี้เป็นทั้ง rookie แล้วก็กลับมาในตำแหน่ง fitter อีกแล้วนะครับ
ฟิตตัวเอง
ฟิตตัวเองนะครับ
ดูผลเอง
ดูผลเองก็ วันนี้ก็ เรามาดู result กันหน่อยนะครับ
ครับ
ก็มีเหล็กทั้ง3แบบเลย Tour Player Game Improvement
ครับ
นะครับตัวแรก Tour Club Blueprint นะครับผมทำระยะเฉลี่ยอยู่ประมาณ132หลา
แครี่
นะครับ ซึ่งถ้าให้ดูจากค่าตัวล่าง SD หรือ Standard Deviation เนี่ย24หลาเลย
ห่างเลย
โอ้โหขึ้นลงเยอะมาก
กระจุย
กระจุยสุดๆนะครับตัวต่อไปที่ 200ทำระยะได้อยู่142หลา
ครับ
นะครับซึ่งดีขึ้นส่วนหนึ่งก็เพราะว่า loft strong ขึ้นด้วย
ครับ
ก็ตามหลักอยู่แล้วนะครับ loft strong ขึ้น ระยะได้มากขึ้นแต่ ก็ ยังถือว่าง่ายกว่าอย่างที่เห็นเลยตอน off center ถ้าเทียบกับปิง Blueprint เนี่ย ยังไปกว่า
ใช่คือโดนปลายกับปลายนะตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
นะครับ ใช่นะครับ
ไปกว่าอีกหน่อยนึง
แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยคือที่สุดเลยอันนี้ต้องบอกว่าที่สุดเลยก็คือ JPX 923 Hot Metal นะครับ ถ้าให้ดูจาก Impact Point ก่อนเลย
ครับ ไม่โดนเลย
ปลายสุด ปลายสุดไม่มีปลายกว่านี้ละ เฉลี่ยนะครับแต่ทำระยะได้มากสุดเลย
แครี่ยัง 158
Carry 158
พอๆกับพี่ ตีมือขวา
ก็เดี๋ยวสู้กันได้นะครับก็
<laughs>
ถ้าในมุมนักกอล์ฟ amateur หรือว่า beginner นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยว่าทำไมเฮ้ยเหล็กมันมีหลายกลุ่ม ถ้าเหล็กที่ match มันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
นะครับทีนี้เรามาดูทำไมมันยิ่ง match อีกไม่ใช่แค่เรื่องระยะถ้าให้เรามาดูค่า dispersion ฝั่งนี้นะครับอย่างเหล็กตัวแรกเลย Blueprint อันนี้คือ
4,000
ไม่มีแบบเอาออกเลยนะครับ ก็คือทั้งแป๊กทั้งโดนเต็มเอามาหมดเลย
รวมกันหมดเลย
Distribution ของ Blueprint เนี่ย 4,648 คือใหญ่มาก <laughs> คือแบบ
ไปได้ทุกที่
ไล่กว่าๆ <laughs> เยอะมากนะครับ ตัวที่ 2 T 200 เหลือ 3,400 ก็ยังใหญ่อยู่
ลงมาหน่อย
ยังใหญ่อยู่แต่เล็กลงละ
ครับ
แต่ตัวสุดท้าย JPX เหลือ 2,600 อันนี้น่าจะ
ถือว่าเล่นได้
มีตี on ง่ายอยู่ขอบขอบกรีนละ ทีนี้ถ้าให้ผมเลือกเนี่ย ถ้าผมเป็นตีมือซ้าย ผมก็เลือก JPX แน่นอน
JPX ก้านเบาสุดด้วย
การ
นะก็คือ
เหล็กออกทางเบา
เบาเลยรอพร้อมที่จะ control ง่ายขึ้นอย่างแรกนะครับแล้ว
ใช่ อย่างที่เมื่อกี้สวิงไปรู้สึกเลยว่าหูรู้สึกมั่นใจแบบอยากตีแรงได้เลย นะครับ อันนี้ถ้าในมุมพี่ชุ้งอยากแนะนำนักกอล์ฟ major คิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ยังไงมือใหม่สุดๆเลย beginner ก็ยังแนะนำให้เบาไว้ก่อน หรือไม่ถ้าที่ดีก็คือมาฟิตตั้งแต่แรก
อืม
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าจะควรจะฟิตตอนไหน จริงๆ พร้อมได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเบาหรือว่าเจอหัวไม้ที่ match กับเราเนี่ยก็ control ง่ายกว่าเรื่องทำวงด้วย
คือ ใช่ คือในมุมการพัฒนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แบบ มันจะได้แบบเร็วขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็ทำสวิงอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้น
ใช่นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยตัดสินใจในการเลือกเหล็กได้ง่ายขึ้น หรือถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็มาลองฟิตดูได้นะครับที่
ใช่
TPL
สำหรับ EP นี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ